สวัสดีครับ
จูเนียร์ครับ เดี๋ยวพี่จูเนียร์ช่วย
สวัสดีครับ
cameraman
อ๋อเหรอ cameraman เหรอโอเค
เซอร์
เฮ้ย อยากสัมภาษณ์โตอ่ะเขาจะให้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะให้นะ
โอเค
น่ารักอยู่
อันนี้เรามาทำอะไรครับ
test lactate ครับ
test lactate เพื่อ
ใช่ แข่ง Hyrox
แข่ง Hyrox
อ่าพอไปแข่ง Hyrox
พร้อม
ไม่รู้
มีคู่กันได้ไหมครับ
ใช่คู่กัน
ขอให้โชคดีครับ
เรามาเพื่อหาว่าเราเวลาเราจะวิ่งหรือว่าจะเราจะเข้าฐานเนี่ยเอาเราจะไม่ชน แอลที
กำแพง
แอล ทีใช่ไหม
ใช่
เราต้องลงมาต่ำกว่า แอล ที หน่อยฮะ
จริงๆผมว่ามันจะต่ำกว่า แอล ที สอง นิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยไหมครับ
เราเริ่มได้เลยครับ
จะได้ไม่ร้อนโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก warm up ก่อน พี่หนุ่มกับพี่เอ็ม warm ปกติที่เคย warm แล้วก็เดี๋ยวจ็อกกิ้งสิบนาที หลังจากนั้นจะมาเจาะรอบแรกแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ทีว่าต้องวิ่ง pace ประมาณเท่าไหร่พี่เอ็มวิ่งหกหนึ่งศูนย์แล้วกัน
ปกติก็ไม่เคยวิ่งหกนะ เวลาวิ่งก็วิ่งเจ็ดแปด <laughs> โอเค
ครึ่งก็ได้อะ
ฮะ
ทุกคนใส่อาดิดาสหมดเลย
ไม่บังเอิญครับ เพราะว่าตั้งใจเพราะว่าชอบ Adidas ครับ
<laughs>
เพราะเวลาเรา test เราอยากได้ประสิทธิภาพที่ที่สุด
ก็เลยต้องเลือกรองเท้าที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
มันเย็นลงใช่ไหมครับ week เนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
เย็น
แต่จริง test week แบบนี้ก็แอบลำบากอยู่เหมือนกันนะ เวลาไปซ้อมมาถ้ามันร้อนขึ้นอะ
เพราะอะไรครับ อ๋อโอเค แข่งในห้องแอร์ไงใช่ไหม
แต่เราซ้อมข้างนอกไงพี่
ใช่ ไม่แต่ให้จำ feel อาร์ พี อี ไว้ ถูกป่ะ
ถูกถูกถูกเพราะว่าวันแข่งจริงๆมันจะดู pace ลำบาก
จอกสบายสบายไปก่อน
ที่มันไม่ได้สั่น
เขายิงคืนนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด อะไรเงี้ย มันหมด เก้าสิบ ใช่ป่ะ เรายิงนาทีที่ เก้าสิบห้า มั้ง เออ
เฮ้ยสบาย ใช่ครับ จะโถโอเค พอกัน เมื่อกี้เรา jog หกครึ่ง แต่เดี๋ยวรอบแรกจะให้พี่หนุ่มวิ่งหกถ้วน
หกถ้วน
แล้วก็วิ่งสามรอบ
สามรอบ
ทุกการ test จะวิ่งสามรอบเสมอ แต่เราจะไม่ได้หยุดแค่สี่มิลลิโมลนะ
โอเค
จะ step ไปเรื่อยๆจนกว่าที่ผมรู้สึกว่าพี่จะไม่ไหวแล้ว
อ๋อ ไปเรื่อย
แล้วค่อยหยุด
ใจร้าย ใจร้าย
<laughs> วิ่งเสร็จพี่กดหยุดเวลาแล้วพี่ก็บอกเวลาผม pace ให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
คุณ ดูมีความพร้อมสุดเลย แบตก็เหลือสิบ
ดูเวลาต่อรอบก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุมเวลาต่อรอบเป็นรอบหนึ่งประมาณสองนาทียี่สิบสี่
เรากดเฉพาะสาม สามแลบเราค่อยกดแลบ
ใช่ ค่อยกดหยุด
กดพอสใช่ไหม
กดหยุด แล้วก็บอกเวลาผมกด
กดหยุดเนาะโอเค
stop เลยครับ นี่ก็ได้พี่ เริ่มนี่ก็ได้ วิ่งต่อแถวกันพี่
เนี่ยวิ่งต่อแถว
ไปเลยพี่
สองเท่าไหร่นะ
สองสองห้า
สองสองห้า สองสองห้าเหรอ รอบหนึ่ง
สองสี่ ซ้าย สองหนึ่งสองนี่มันประมาณเพชห้าครึ่งครับ แต่จะวิ่งเร็วไปประมาณสามสิบวิ เยอะอยู่นะ ถ้าเกิดว่ายังลั่นอยู่เดี๋ยวรอบท้ายๆเขาจะเหนื่อยครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเหนื่อยขนาดไหน ทรงยังดีครับ เหมือนเวลาจะคุมเข้าที่แล้ว น่าจะไม่ต้องกังวลละ ไม่งั้นตอนแรกเห็นเวลาเร็วไปประมาณ สามสิบ วิได้ เดี๋ยวน่าจะเหนื่อยตอนท้ายๆ
มันต้องจบที่อะไรวะสี่
จบที่วันสองจบประมาณนี้พี่
อะไรหัวใจเหรอ
เวลาเวลาเท่าไหร่ครับ บอกโค้ดได้เลย
เจ็ดหนึ่งสามเหนื่อยละ
อ่า
เหนื่อยไม่ได้หรอก ยังไม่ได้รับสิทธิ์นั้นครับ
พี่เองก็
โอ้ย
เจ็บเหรอครับ
เลือกรองเท้าที่ดีที่สุด
เจ็บ yes ถ้าเปลี่ยนยางเป็นคอนติจบเลย do it all
แต่มันจะหนักหนักขึ้นนะ ไม่เป็นไร
นิดเดียว เราไม่ได้วิ่งเร็วอยู่แล้วตอนไทยหรอก
ไม่ไม่มีผลกับเรา ไม่มีผลกับเรา
น่าจะผมว่ามันน่าจะดีขึ้นนะ แต่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วป่ะครับ
ดีมากครับ
เยี่ยม
ดีมาก
พี่เอ็มผมรู้ทำไมพี่เอ็มเจ็บ ผมเลือกเบอร์ลึกไปหน่อยครับ
อ๋อหมายถึงเบอร์เข็มเหรอ
ความลึกความแรงในการดีดครับ
อืมไป
โอ้ยพี่เอ็มดีขึ้น รอบต่อไปวิ่ง pace ห้าครึ่งอะพี่
เท่าไหร่อ่ะ
น้อยมาก หนึ่งจุด
ยังไม่ขึ้นเลย
หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดเก้า น้อยทั้งคู่เลย ต่อเลยพี่ไป กินน้ำเปล่าได้นะครับ
สัมภาษณ์โค้ชแบงค์ด้วยระหว่างวิ่งอ่ะเราจะได้
สัมภาษณ์ว่า
อะไรก็ได้แบงค์ให้แบงค์เมาส์
คุยกันนะคุยนี่คุยเรื่องลูกอยู่ลูกสามขวบ
ใช่ลูกสามขวบ ไปพี่วิ่งก่อนตอนนี้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องลูกผม
แล้วตรงนี้ อันนี้ห้าสามศูนย์เนาะ
ใช่ครับ เหมือนเดิม นี่จบสี่ถ้วนอะ
ไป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 อ่าพร้อมครับหนึ่งสองสามป่ะ
จริงๆก็แอบเชียร์อยากให้ทั้งคู่ทำเวลาได้ดีขึ้น เมื่อกี้คุยกับพี่หนุ่ม พี่หนุ่มบอกว่าอยากได้หนึ่งสองศูนย์ เดี๋ยวจะมาลอง challenge ดูว่าจะให้หนึ่งหนึ่งห้าจะไหวไหมปีนี้ Hyrox
ซ้อมต่างวิ่งไหมคะ
ซ้อมต่างกันเยอะเลยครับ จริงๆ part วิ่งใน Hyrox อ่ะ มันเหมือนเราซ้อมไปแข่ง half marathon ครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเติมคือ station กับความแข็งแรงการเล่น weight อะไรเงี้ย ต้องทำแบบ base ให้ดีถึงจะไปทำแบบ simulation ได้ดีด้วย
เบาได้อีกนิดครับ
พูดอะไรสักคำ
เหนื่อย
เนี่ย เดี๋ยวได้อีกหลายคำเลย
โค้ชแบงค์เล่าเรื่อง lactate หน่อยค่ะ
Lactate มันเป็นหนึ่งในโปรโตคอลที่ตอนนี้ในไทยนิยมใช้มาทำ test กัน คือปกติในไทยมันจะมีเวลาคนวิ่งเนาะ จะใช้ดูจาก heart rate ดูจาก วี ซี อาร์ test หรืออะไรเงี้ย เพื่อเอาค่าเหล่านั้นมาทำเป็น เป็นเกณฑ์ในการซ้อม lactate เป็นหนึ่งในโปรโตคอลที่ทำเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะดูจากเลือด เจาะในแต่ละรอบเราจะเห็นแล้วกรดแลคติกเรามันขึ้นประมาณเท่าไหร่ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นโซนในการซ้อมได้ในอนาคตว่าซ้อมช้า base ซ้อมเท่าไหร่ ซ้อมเร็ว ซ้อมเท่าไหร่ อะไรเงี้ย จุดไหนที่ซ้อมแล้วมันจะไม่ overtrain จุดไหนซ้อมแล้วได้ประโยชน์กับร่างกายมากที่สุด
ถ้าอยาก test lactate อะ
ครับ
ไป test ที่ไหนอะโค้ชแบงค์
test กับที่โกไตได้ครับ อ่า มาได้เลยนะครับ ก็ครั้งละ สามพัน บาท สามารถมาได้เลยครับ เราก็จะมี test แล้วก็เอาผลที่ได้ไป calculate ในโปรแกรม แล้วก็มาเป็น generate เป็น report ออกมาให้ บางคน result ออกมาแล้วจะต้องไปเติม base ร้านบางคนจะต้องไปเติม speed workout อะไรเงี้ย อันนี้ต้องมาดู detail อีกทีนึงว่าแต่ละคนเนี่ยผลออกมาเป็นยังไง แล้วปลายทางที่เขาจะไปแข่งต้องการแข่งยังไง เราจะได้มาวาง pattern ในการซ้อมหรือวาง period ในการซ้อมได้ง่ายขึ้นด้วย ครับ
ใครที่ควรมา test คะนักวิ่งทั่วไปหรือว่าต้องเป็น elite ขาแรง
จริงๆไม่จำเป็นต้องขาแรงใครก็มา test ได้คนที่เริ่มซ้อมสม่ำเสมอแล้วกันเราอยากจะเห็นพัฒนาในตัวเองมากขึ้นอยากจะพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่ overtrain คือบางคนเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บจากการที่เราวิ่ง pace เร็วเกินไปหรือบางคนซ้อมมานานแล้วยังไม่พัฒนาเพราะว่าไปตกอยู่ junk mile หรือว่าซ้อมช้าเกินไป too easy เกินไป lactate จะทำเรื่องนี้ให้มันง่ายขึ้นครับ junk mile คือการวิ่งเยอะแต่ไม่เกิดประโยชน์
หนึ่งสอง หกสี่ศูนย์ ผมก็ต้องเท่ากันนะน้องวิ่งมาด้วยกัน คล้ายๆกัน เราจะไปถึงเท่าไหร่ห้าใช่ไหมห้าศูนย์ศูนย์เนี่ย
โอ้ยลึกกว่านั้นอยู่แล้ว นี่มันเพิ่งจะรอบแรกเองพี่
เมื่อวานพี่โตสี่ศูนย์ห้า
เยี่ยสามรอบเหรอ
สี่ด้วยครับ
สี่เมื่อวานโค้ช
พี่โตวิ่งพันหกด้วยนะครับ
สี่ศูนย์ห้าเหรอ
คือเบส
เออทำไมแกวิ่งดีเนาะ
ก็คาแดนจากนิ้วไง
วิ่งดีมาก <laughs> ได้เหรอ
เป็นไปได้ทฤษฎี
เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่ง ฝั่งนี้
โอ้ยแต่ก็วิ่งสี่สิบกว่าอยู่แล้วนี่สี่สิบห้าอะไรไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับประมาณนั้น
วิ่งมาประหยัดไฟแต่ไม่ประหยัดแรง
สี่ครึ่ง
เออ
แต่ว่าแม่งลงลงอีกได้อีกอะ
ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะวิ่งลึกขนาดนั้นนะ เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
สามจุดสอง
น่าจะวิ่งด้วยกันไม่ได้ละ
เอ้ยพี่หนุ่มเร็วกว่าเหรอ
เดี๋ยวพี่เอ็มวิ่งห้าหนึ่งห้าครับพี่หนุ่มวิ่งห้าถ้วนครับ
ใช่ไหม เยี่ยอันนี้แปลว่าอะไรสามสองหนึ่งจุดเก้า
จริงๆมันเป็นค่ากรดแลคติกที่มันเริ่มขึ้นมาจากการที่วิ่งเราขยับ pace ขึ้นไปมันก็เลยจะเริ่มขึ้นครับซึ่งจริงๆมันเกี่ยวกับระบบพลังงานทั้งหมดนั่นแหละแต่ละคนมันก็รับไม่เท่ากันแล้วก็ผลการซ้อมก่อนหน้านี้มันไม่เท่ากันเท่าที่เราเห็นคือตอนนี้ base endurance ของพี่หนุ่มอะค่อนข้างดีกว่า make sense นะครับอย่างพี่หนุ่มบอกตอนนี้วิ่งประมาณห้าสิบต้นๆห้าสองพี่เอ็มวิ่งประมาณห้าสี่ห้าสิบห้า
ห้าสิบสอง
มันก็จะค่าประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับพี่วิ่งห้าถ้วนพี่เอ็มวิ่งห้าหนึ่งห้า
สู้ๆอย่างน้อยอากาศเย็นเนาะ
อ่าเป็นเซตที่สามวิ่งสามรอบเหมือนเดิมวิ่ง pace ห้าศูนย์ศูนย์เอมวิ่งห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
ทำไมมาวิ่งด้วยกันนะสองคนเนี้ย
ลงไฮหลอกไง
พูดให้มันได้
ลงไฮหลอกครับ
เออ
แต่พี่ตรงนะพี่ตรงอยู่นะ ขึ้นนิดนึง
รอบหนึ่งเท่าไหร่อ่ะแบงค์ รอบหนึ่งเท่าไหร่
สองนาทีครับ
โอเป๊ะ
เร็วไปก็ไม่ได้เหรอ
จริงๆอยากให้มันนิ่งที่สุดครับมันจะได้คลาดเคลื่อนน้อยที่สุดเพราะว่าตอนนี้ของอย่างของพี่เอ็มค่าเขาเริ่มขึ้นเยอะแล้วไม่งั้นเดี๋ยวตอนลึกๆเขาจะวิ่งไม่ไหว
ดันหน่อย
สี่นาทีศูนย์สอง
ยอด ได้อยู่พี่
โอเคคุมจนจบพี่คุมจนจบ
หกหนึ่งเจ็ด
เหนื่อย
อะไร ยังไม่ได้สิทธิ์นั้นพี่พี่ยังไม่จบหรอก
อดทนนิดนึงค่ะมันใกล้ตลาดบองมาเช่
อะไรใช่ เดี๋ยวเราขับรถผ่าน
อะไรนะเอาใหม่ดิ ใกล้ตลาดบองมาเช่ โอเค โอเค
ตอนนี้มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับ อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยมาก
รีวิวรองเท้านิดนึง
อันนี้เหรอ
พี่เอ็มมันต่างกับโปรสี่ไงครับ
มันเต็มเท้าหน่อยแล้วก็ผมว่าโฟมมันอีกระดับยกระดับ
คุ้มกับค่าตัวสองหมื่นไหม
อันนี้ผมยังตอบไม่ได้อ๋อต้องใส่ให้มันพังกระจุยไปอีกข้างหนึ่งก่อน
ไอ้คู่แรกเขาบอกว่าหนึ่งมาราธอนใช่ป่ะ
อืม
ไอ้คู่นี้มีเอ่อข้อบ่งใช้ไม่มี
ไม่ไม่รู้สึกแบบนั้นนะ ไม่ไม่รู้สึกนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะยังประมาณหนึ่งครั้งถัดถัดไปอะมันจะเปลี่ยนเป็นอีก
อีก feel
อีก feel หนึ่งเออเหมือนโฟมมัน compress
พี่หนุ่มผมขออีกทีได้ปะ พี่หนุ่มวิ่งสี่สี่ศูนย์พี่เอ็มวิ่งห้าถ้วนครับ
สามจุดหกเกินมาหน่อยใช่ไหม
มันจะมีสอง gap ที่คนดูกันบ่อยๆก็คือสองมิลลิโมลกับสี่มิลลิโมล
โอเค
สองมิลลิโมลมันประมาณว่าโซนที่เอ่อ แอล ที หนึ่ง
แอล ที หนึ่ง
มองง่าย แอล ที หนึ่งหรือ aerobic zone
อืม
เกินสี่ไปก็จะเป็น anaerobic ไปละ
โอเค
เออแต่ตอนนี้พี่ยังไม่ถึง anaerobic ยังไปได้อยู่ ยังไปได้อีกเยอะไปได้ถึงสิบอ่ะพี่หนุ่มวันนี้ดันไปให้อ้วกไปเลยครับ
อย่าถึงอ้วกเพราะเราต้องไปตลาดบองมาเช่
ต้องไปบอกไม่ใช่ต่อ อ้วกจะได้ไปกินเนี่ยครับ
เท่าเท่าไหร่นะสี่สี่สี่ศูนย์
ต้องออกก่อน
มีความสุขเลยอะ
สี่สี่ศูนย์คือ ห้า เค race pace เลยมั้งประมาณนั้นนะ สี่สี่ห้าศูนย์นะ
หนึ่งห้าสอง
ฮะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าสอง
พี่หนุ่มหนึ่งสองพี่เอ็มสองนาที
ของพี่เอ็มสองนาทีถ้วน
โอเคหนึ่งห้าสองเนี่ยเหรอ เราไม่กินเกลือแร่อะไรเลยไหม
รอบหนึ่ง ไม่ต้องพี่
กินไม่ได้เนาะ
น้ำเปล่าได้ถ้าจะกิน
โอเคหนึ่งสองสาม
แล้วเขาจะเริ่มพร้อมกันทำไมในเมื่อเขาก็ต้องแยกกันวิ่งอยู่ดี ไม่รู้เขาจะเริ่มพร้อมกันทำไมเพราะเดี๋ยวเขาต้องแยกกันวิ่งอยู่ดี อาจจะเป็นความสบายใจในการเริ่ม
โอ้ สวยครับ
ห้าสามเก้า ทำไม ห้าจุดห้าเฮีย
กินเหล้าไหวปะ
ชัน ชันไป
กินเหล้าไหวปะ
กินบ่อยดิ
<laughs>
มันไม่ curve ใช่ไหมมัน steep ใช่ป่ะ
ผมว่าเป็น
มันเลยใช่ไหมครับ
เหมือนผม
ชน
แต่จริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกพี่ว่าตัวเลขเท่านี้เราจะต้องหยุดอะ คือบางคนบางคนเบสเบสสูง
ไปได้อีก พี่พี่อยากไปหรือเปล่า
ได้
เอาอะ
สี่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 หนึ่งห้าไหม
จริงๆผมอยากนะ
หรือเท่าไหร่ ได้ได้ได้หยุดแค่ไหนก็แค่นั้น
สู้ๆคิดถึงก๋วยเตี๋ยวไว้
แต่สี่
พี่หนุ่มไปสี่สองห้า
สี่สองห้า
เหงื่อเต็มเลยไม่ได้แกล้งนะเนี่ย
สี่สี่ศูนย์
เกิดมาไม่มีไม่เคยวิ่งเพลงหนึ่งก็
รอบละหนึ่งห้าสองพี่หนุ่มรอบละหนึ่งสี่หก
จำไม่ได้แล้วตอนนี้พูดตรงสมองเบลอร์หนึ่งสี่หกโอเค
ไหวไหม
ไหว
ต้องให้ลาก
ไม่ไม่ไม่
ได้นะ
เราลองพักหายเหนื่อยไหม
เดี๋ยวมีลากแต่ยัง
ไปเลยพี่
ไปเลยเหรอ
กินน้ำแล้วไป
หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หก
เบอร์มาแล้ว
หนึ่งสี่หกก็วิ่งเท่าไหร่สี่สองห้า
สี่สองห้าใช่
เกือบขึ้นสมองหนึ่งสี่หกเดี๋ยวคอยตะโกนบอกนะหนึ่งสี่หกอ่ะ
โอเค
พูดว่าอะไรหนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หก
มีมีเอ็นดีนะถ้าจะใช้
อ๋อโอเค
โอเคสี่สอง
มีเสียบ
ไป
ห้า
หนึ่งสี่หก
ตายเราเนี่ยตาย
หนึ่งสี่หกคืออะไร
หนึ่งสี่ก็คือหนึ่งนาทีสี่สิบหกต่อรอบครับเฉลี่ยแล้ว pace มันจะได้ประมาณสี่สองห้าลึกอยู่นะแต่ผมว่าแกพี่หนุ่มวิ่งได้ครับ
สมองไม่ทำงานแล้วนะ
มันจะเริ่มเบลอเริ่มคิดไม่ทันนี่แหละมันเลยเหตุผลว่าบางทีเรามา test ต้องมี pacer คอยประกบให้คอยนำให้เพราะว่าเวลาที่ pace มันลึกมากๆเราเริ่มจะ control ไม่อยู่
หนึ่งสี่ศูนย์
น่าจะรอบสุดท้ายแล้ว พอแล้ว
ตัวพี่ห้าสิบ เอาให้ถึงเอาให้ถึง
ห้าหนึ่งเก้า
จบแล้วพี่มันจบแล้ว
โอเค
อีกที
จบแล้ว
ห้าหนึ่งเก้า
ไปต่อไม่ได้แล้ว แปดจุดสอง
ยังไงพี่
เฮียเหนื่อย เหนื่อยชิบหาย คนแม่งชอบหาว่าพูดคำหยาบ
มึงลองมาตรวจ มึงลองมาวิ่ง
โง่
เฮีย
หลังๆจ่อเราไม่เจ็บนะเพราะว่า
ชา
อ่ะมันมัน
เหนื่อย
ชา
มันชินมาแล้วมันพุนมาแล้ว
ชา
มันสมองมันล้า
เพราะว่าเหนื่อย
เยี่ยมเวลาครับ
สมองนูโรมัน ห้าสามหกครับ ชิวเจเอคือชิวอะ
ตอนตอนดูไกลๆอ่ะ ตอนดูไกลๆอ่ะ
ไปอีกได้นะห้าจุดเก้าพูดเล่นพูดเล่น
เก่งอย่างละออกทางเก่งแล้วออกทางเก่ง
พูดเล่นพูดเล่น
ห้าจุดเก้า
กูไม่ใช่แบงค์ ให้แบงค์บอกว่าไปถึงสองนะสองสามศูนย์นะแบงค์อะจริง
ใช่ เก่งเกิน พอแล้วครับ
มันจบแล้วฮะ
จบแล้วครับ
เย้
อ๋อ
เพราะว่าค่าตัวเลขมันไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
มันพี่ก็
จริงๆก็ ว่าบางคนที่ดันได้เยอะๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กครับเด็กๆที่อายุน้อยหน่อย
เราก็เด็ก
เดี๋ยวเราตัดเดี๋ยวตัดตรงนี้ออก
<laughs>
ออกอากาศ
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กแล้วก็จ้องจ้องตา
อย่าเจ็บมาก
จริงๆเด็กๆจะทนได้มากกว่าพี่มันจะทนได้มากกว่าเราครับ นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวพอ test แล้วอ่ะผลที่ได้มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้
คิดโกไตยังรับ
ยังรับนักกีฬาอยู่ครับ
รับรับนักกีฬาทั้งวิ่งทั้งไตรไตรรับไหม
ทั้งวิ่งไตรครับไตรยังรับอยู่ครับ
ไตรไตรด้วยวิ่งด้วย
ใช่แล้วก็ช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยก็คือรับ Hyrox ด้วยครับ
ไฮล็อกด้วยใครที่กำลังใครที่สมัครไปแล้วก็ยังทันเนาะ
ใช่ ใช่ครับยังทัน
เพราะว่าถ้าซ้อมแบบซ้อมเองงงๆเนี่ยอาจจะแบบ ซ้อมไม่ถูกจุด
ใช่ใช่ใช่คือซึ่งซึ่ง part ที่เป็นแบบ strength เนี่ยจะมีโค้ชกี้มาคอยดูให้
อืม เอ่อ น้องกี้นะ
กี้กี้
น้องกี้หน้าคิตตี้
อืม
body มาเวล
ใช่ ส่วนผมอะ
เอ่อ
body อะไรพี่
อเวนเจอร์เอ่อ แรดคูน
<laughs> อะไรคุณ
แรด แรดคูน
กัปตันอเมริกา
ได้ครับ
กัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกาหุ่นเงี้ยนะครับ
อันนั้นก็จะอวยเกินไป ลง Hyrox ด้วยใช่ปะ
คิดว่าจะลงครับ
มีอะไรฝากถึงคนที่เล่น Hyrox ว่าหัวใจสำคัญของการซ้อม Hyrox มันต้องซ้อมอะไรเป็นหลัก ซ้อม base ซ้อม HIIT ซ้อมอะไร
เอ่อจริง ๆ ผมว่ามันต้องทำทั้งคู่ part วิ่งเนี่ยมันเหมือนกับเราซ้อมไป half marathon ครับ
อ่าซ้อมซ้อมเท่ากับ
อืม
half marathon
ใช่ใช่
เวลาวิ่งในในในแลบเราต้องวิ่งด้วย pace แหละ
pace half ครับ
อ๋อให้ half
ประมาณ pace half marathon เลยครับ
นี่พี่กะวิ่ง ห้า เค pace เลยนะเนี่ย
นี่อาจจะติดช่อง Mission to Run มา
โอเค อ๋อวิ่ง pace half marathon
ใช่ครับ
ก็ห้าสามศูนย์อย่างเงี้ย
ประมาณห้าได้ไหม
เดี๋ยวก็รู้
น่าจะได้นะ
ห้าสามศูนย์นะวิ่งได้ แต่พอไปในฐานแล้วจะยังไง
จริง ๆ มันจะวิ่งได้พี่
เออ
ถ้าเกิดว่ามองว่า pace half marathon คือคนที่ push ประมาณหนึ่งนะ
อ่าอ่า
เออ แต่ถ้าเกิดเราเล่น safe ก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออห้าสี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์อะไรเงี้ยใช่
ห้าสี่ศูนย์ ห้าห้าศูนย์ เดี๋ยวเราก็ดูกันว่าเราจะพัฒนาทันไหมเดือนมีนา
แต่ว่ารอบนี้จะวิ่งจะทำได้นะหนึ่งถึงห้า
ไม่หนึ่งหนึ่งสองศูนย์
<laughs> ออกตัวไปก่อน
ไม่ไม่อยู่อยู่ที่ว่าไอ้แบงค์มันเท่าไหร่ แล้วพี่ก็ชนะสักหนึ่งหนึ่งวิ
อ๋อ รอบนี้พี่เลี้ยงกาแฟไหม
ใช่มันเลี้ยงกาแฟ
รอบที่แล้วใครเลี้ยง
เดี๋ยวพี่ มันไงมันเลี้ยง มันแพ้พี่ไง
อ๋อจริงเหรอ อ๋อใช่รอบที่แล้วคู่จาด้า
จริง ใช่
แต่เขาคู่ผู้หญิง
เฮ้ยตรงวัดอายุกูดิกูอายุเท่าไหร่แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวแบงค์มึงเจอกู เลี้ยงชาบูเลยดีกว่า
เออชาบู ชาบู
พอไหม
พร้อม
สู้ได้ไหมพี่ สู้ได้ไหม
สู้
สู้สิ
สู้
สู้ได้ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่สู้ แบงค์เจอกันไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เจอกู
โดนแน่ แบงค์นู้นนะ
แบงค์นุ้ยไอ้แบงค์เจอกู โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ